สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับพ่อกับซ่อง แม่น้องเปลล์อีกแล้วเนาะบรรยากาศก็ เย็นๆสบายพี่น้องเลย เดี๋ยววันนี้ แม่น้องเปลล์ก็ไม่มีอย่างไรเนาะพี่น้องพามาพ่อแม่พี่น้องมาเด่นนำแม่ย่ากับหลานเนาะ เพิ่นมาตั้งแต่เช้าๆคนน่ะพี่น้องเลย แต่วันนี้เพิ่นสิกลับแล้วเนาะ แม่น้องเปลล์ก็ได้ ถ่ายคลิปเก็บไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปหาผสมกันเลยเนาะว่าหลานน้อยเพิ่นจะ ยิ้มเก่งสำไหนเนาะ อ้าวจ้าเอ
เอ้ย
วันนี้ย่าก็ยังอยู่อยู่เลยพี่น้องมาแต่เช้าเพิ่นแหละ <laughs> ก่อนเพิ่นสิเมื่อถ่ายอีกก่อน นี่ก็หลานชาย จ้าเอ ยิ้มดิยิ้มนึกเนี่ยอารมณ์ดีเด้อ ไก่ก้าวใช่ป่ะก้าวไก่ใช่ป่ะ
ก้าวไก่
ก้าวไก่ เออ
ก้าวไก่
ก้าวไก่ บ่าวก้าวไก่ บ่ เออ เนี่ยอารมณ์ดี เพิ่นสิเมื่อเลยได้พี่น้องถ่ายเพิ่นก่อน <laughs> เมื่อก็เป็นบ่เมื่อเฮือนได้เพิ่นไปหน้าป่าหน้าร้อนหน้าลงพุ่น <laughs> คนป่าเข้าบ้านบ่ เออเนาะ แน่ คนป่าเข้าบ้านบ่อ้าวบัดเกี่ยวข้าวนี่ย่าว่าเอาจะไม่เอา บัดเกี่ยวข้าวไม่เอาเพิ่นซั่น
จักแล้ว
<laughs> เอามา
จักไผได้สิเอา เกี่ยวข้าว
เอื้อยก็โรงเรียนบ่
อือหือ
ไผสิเอาเถอะอุ้มลงเกี่ยวข้าวนำบ่ เฮ้ อุ้มลงเกี่ยวข้าวนำบ่ เออ เนาะอารมณ์ตากแดดโลดนี่เนาะ งัวก็พองัวบ่คนก็พอคนไผสิเอาเพิ่นบาดนี่
ยากอยู่เนาะ
เอื้อยก็เข้าโรงเรียนบาดนี่ ในตู้ก็เข้ามาบ้านบาด
อืม อืม
ใส่ได้ออกนุ่มแน่เลยนี่ไม่ตู้มาอยู่เฮือนบ่ เออ เกี่ยวข้าวผู้เดียวบ่ เกี่ยวข้าวผู้เดียวเนาะ <laughs> แม่ก็เลี้ยงงัวเอาลูก <laughs> นี่แหละแม่ย่าพี่น้อง ใจ <laughs> เอ้ยฉันเพิ่นอารมณ์ดี หาจะได้3 เดือนพี่น้องเอ้ย อารมณ์ดีเจ้า เนาะ ฮ่า อารมณ์ดีว่ะ <laughs> คนจะเข่ากล้องแน่นี่นะ แม่ คนมาเข่ากล้องแน่ๆเลย จะเข่ากล้องดูๆกับมาดูๆเด้อ เออ เออ
จะรู้จัก
อ๋ออ่ะสบายดีแน่ อ่ะสบายดีแล้วก็โดดนะสบายดีทีเดียว
รู้ยังไหม
ได้ยินเสียงเครื่องบินพี่น้อง
แม่
เฮ้อ
เสียงนู้น
เสียงยนต์
เฮาว่า
เสียงยนต์
เสียงนู้นน่ะ
เออเสียงยนต์ว่าซะโด
เออเสียงนู้นผู้
เออ เออแม่ว่าเสียงเครื่องบินเสียงยนต์ <laughs> เออแน่มันสิมาเด็กน้อยบ่ มาเด็กน้อยขี้ดื้อบ่
ไปไหน
เออ
ไม่ไปนั่งเบิ่งได้
เนาะเฮ้ยโห พุ่นน่ะถ่ายแล้วเอาพุ่นน่ะป้าพุ่นน่ะ เนาะเอ้ย
เนื้อ
เออแม่เสือผ้าเพิ่นก็ก้องอยู่พี่น้องเอ้ย
เนื้อ
<laughs> พออ้อมไปแอบ หกได้หนึ่ง
<laughs>
<laughs> ของเด็กน้อย จักมันยังว่ายา
ของจริงอยู่
น่ะ เนี่ยเพิ่นยิ้ม เพิ่นยิ้มกับพ่อเพิ่นได้เนาะเฮา ไปนอนนาเลี้ยงควายเลี้ยงง่วยแล้วเพิ่น จักคือเพิ่นคือทางพ่อเพิ่นเบิดพี่น้องเลย สบายดีเปลว พากันเฮ็ดจังเนาะก็เรียนหนังสืออยู่พี่น้องเลย อันนี้ก็เป็นเวลา3 โมง บ่ได้เรียนอยู่โรงเรียนพี่น้องมาเรียนอยู่เฮือน <laughs> นั่นอารมณ์ดีนะเพิ่นอารมณ์ดี เนาะ เอ้ย เจ้าเลยสบายดีเด้อบ่เอ๊ะ เจ้ายังบ่ได้สบายดีเลยนี่ บ่
สบายดี
เอ้ย สบายดีก่อนไว้ <laughs> สบายดี เบลจะเห็นอย่างลูก อันนี้สีเอื่อยบ่นะ อ่ะเก็บบ่เก็บให้เอื่อยบ่ลูก อ่ะเก็บให้เอื่อยดู
นี่
พากันระบายสี เอเบลเล่เลยจะเห็นอย่างลูกระบายสีอย่างเจ้านะ ฮะ บ่ได้ระบายสีอย่างเลยมากวนหมู่อย่างเดียว <laughs> บ่ตกก็ยาดอก
แม่เอ้ยเสียคนกัน
มันก็หลายบัวนะ ให้ใหญ่ทำงานให้ใหญ่ เบิดให้เลยปีแต่ก็ยัง
ถ้าจะวาดอย่างไร มึงอยูโซอย่าง วาดคน มาเบิ่งใกล้ๆอย่ามาเบิ่งใกล้ <laughs> วาดเองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองวาดเอง <laughs> ไล่ซ้ำนี่แหละ <laughs>
เนี่ยเขาว่าแม่มาที่
วาดได้หมักสิบ เพิ่นกว่านี้กันเนาะ
นี่แหละ
ใจ วาดได้หมักสิบบ่
หลักเก้าอันนี้
หมักเก้า
หลักเก้าเอาแบบนี้ขับเคยว่าหก ประมาณนี้วาดบ่ทันซัก
วาดนี่วาดบ่ทันซ้ำ
แต่เลย
ครูเลิกไวบ่
แม่น่ะแม่เขาวาดตาเวียชอบ
ภูเขาตะเวนขึ้นบ่นะ
เพราะว่าแม่เตะขึ้นมาตาเลยใช่
ว่าต้นตาเด้
แม่ สิบอ่ะ
ได้บัก10บ่
ครูเขียน
คุณครูให้10คะแนนเลยบ่คะแนน10คะแนนเต็มเลยบ่
ได้ห้องเขียน โอเค
กินได้ค่ะ
นักเขียน ทีนี้ชาจีใช้ติดเลยนะ
กินได้ไหมกินนะ
แม่บอก บอกโต๊ะไม่ใช่สิ
โอ้
นี่นะว่าปิ่นโต
ป้าให้นอนนะพี่น้องเลยอ้าวเพิ่นจะลุกด้วยเนี่ย
เบิ่งหยัง
เพิ่นบ่อยู่
เอาอย่าเหยียบพุ่น
เพิ่นจะลุกนะ
เบิ่งหยัง
อ้าวตายตาย <laughs> พงออกเลยเนาะ
กระดูดใช้ อยู่ใช้น่ะ กระดูดอยู่ใช้นี่
นั่น ลูกน้องพงเลยลูกละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูก เดี๋ยวน้องอย่าลุกเลย หายแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งหนึ่งอย่างหนึ่งเดียวกับผมได้ เอื้อยได้
<laughs>
เอ้าเอ้ายุ
เวลาพากันโดดกระดึงกระดึงเลย น้องอาม นอนอยู่เอื้อยก็กระโดด
อ้าว
<laughs>
กระดึกกระดึกกระดึกฮะฮะฮะ
เออม่วนน้ำขาวอีก
เต้นเต้นเต้น
อันนี้กับป้าแล้วพี่น้อง เคยว่าเสียงน้อยเพิ่น บ่ค่อยได้ออกเทปดอกพี่น้องไงบ่ได้ค่อย <laughs> ให้เพิ่นอยู่แต่ให้อยู่แต่หน้า เพิ่นมาก็เลยถ่ายเอาเพิ่นซะเนาะ <laughs> คนป่าคนดอนมาในบ้าน
อ้ายเหรอ ไอ้เนาะ อยู่ป่าอยู่ดอนอยู่เมือง มันอยู่ในเมืองเนาะอยู่ป่า
อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องไงงัวควายหลายเนาะ มึงใส่เบิ่งงัวเบิ่งควาย กับอีกอย่างข้านเที่ยวเพราะว่ามันไกล
เห็นบ่ โอ้ยมันอยู่ไกลอย่างนี้ เที่ยวไหนนะไกลออกมา
โอ้ยโคมน้องเลยด้วยใกล้น้องเลยได้
เบิ่ง
นี่เอื้อยเพิ่นมาเล่นน้ำโดดบ่ได้นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ดิ้นเบิดมื้อ ดีใจมีหมู่หลาย โอ้ยย่านครบน้องเลย
เต้นลงลงเต้นลงลง
<laughs>
นี่ ตกแล้ว ตกแล้ว ไม่ยังนอน โอ้ยให้นอนกับบ่นอน
นอนจะได้นอนน้ำเอื้อยก็เต้นลองๆอ้าวครบน้องเลยลูก
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าเบรกเลยลูก แล้วเต้นกับน้องเด้อ
อ้าว เฮ้ย เบิ่งได้ไหมเบิ่งอยู่ หน้าป้าได้บัดนี้จ้ะ หน้าป้าได้
เกี่ยวข่าวแล้วเจอกันบ่
หน้าเป็นป้าหน้าไก่ได้ เออนะ
<laughs> คนป่าคนดงเลยพี่น้องก็เลยมืดคือป่าคือดงแล้วนะไหนมืดตึ๊กตื้ออยู่
นึกไม่จะกินกิน
<laughs> เออ มืดตึกตื้อ หาอยู่ป่าอยู่หน้าก็หากินง่ายเนาะ ป่าหน่อไม้ก็อยู่ใกล้
อืม
กินแต่หน่อไม้ก็กระปูเห็นไหม <laughs> จึงไอ้ไปขุดหากระปูมาแจ่วกินกับไอ้หน่อไม้ต้ม <laughs> เนี่ย
อาหารมีแต่ตัวนั่นแหละอาหารรักมีแต่หน่อไม้
เออ หน่อไม้ได้ยามนี่เนาะ
ไม้เจียว นั่นแหละที่หาอย่าง
บัดยามแล้งเลยสาอาหารหลักคือหยัง
น้ำแดงกะ คือเก่าแหละ
แกงหน่อไม้ดอง
น้ำไม่ดองนะ
เออเอาไว้ไม่เวลลูก
เมนเนอร์เมนเนอร์ น้ำแดงน้ำไม่ดอง
เออ
เฮ็ดเมียนเนี่ย
แม่น หน่อไม้ดองขัวหน่อไม้บ่ ตำบักหุ่งเนาะยามแล้งก็บ่ได้มีหยัง
นั่นแหละ
คำมาสิได้กินนับซีนเนี่ยคืองานดอง
อืม มีงานดองได้กินอยู่ไปส่งเพิ่นนะคือว่านะ
งานดองงานบุญพี่น้องเอ้ย เออแม่นเตรียมตัวแล้วใครก็ได้เข้าใน <coughs> โตนตุ้ยโตนตุ้ย บ่
สบายดีอยู่สบายดีอยู่
ไปงานรองแต่ละงานนี่คือแบกเข่าสองสอบพี่น้องเอ้ยไปซอยงานดองเพิ่น
ไหน อืม
มีแต่ข้าวนี่แหละอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาก็ได้บ่มีแนวหา ข้าวเบิดได้เหล้าก็เจ้าของก็ไปกู้กิน <laughs> สิมีหยังเบิดเท่านี้แหละ <laughs> เลิกเรียนอะไร เนี่ย
อ่า อ่า
หมู่หลายเป็นพิเศษมาเนี่ย แม่เปลวบดินเพิ่นก็เมื่อยเนาะบ่ได้ลงเรียนตอนแรกนำหมู่เลย
เอ้ยเมื่อยเลยดิ
เนาะ
เมื่อยแล้วเอ้ยเด้ เมื่อยแล้ว เอ้ยเอ้ย อืม เด้ง
หน้าตาคล้ายกันบ่พ่อแม่พี่น้อง มีแต่เชื้อสายเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ย
ลูกมีแต่หลาน
อันนี้ก็คือลูกหลานทางว่าเชียงน้อยเนาะ
ดูเลยลูก
แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยน่ะ นับตั้งแต่แม่นเบิดทีบพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นเบิดกอเบิดเหง้าน่ะ ย่างมานี่ก็แม่นนี่นะ
ทำไมได้
อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เชื้อสายบ่เชียงน้อยเบิด
สบายดีเป็นบ่
โอ้ย สะแลคนบ่เคยเข้ากล้อง
โอ้ย
เคยเข้ากล้องก็สบายดีบ่เป็น คนอยู่ในป่าในดอน
แต่ป่า เดือนจะได้มาบ้าน
เนาะ แมวพามาก็บ่ได้เข้าบ้านซ้ำ ฮ้อนแน่เนาะ มื้อนี้ยังว่าธรรมดาได้มื้อนี้เนาะ ปกติฮ้อนฮ้อน นี่แหละพี่น้องเอ้ยน่ะ
เก่ายังกูนี่แหละ
หัวเพียงหัวไล่เลี่ยกันขึ้นพี่น้องเอ้ย หัวเพียงหัวให้น้องนะเฮ้ย หัวเพียงหัวไล่กันขึ้นพี่น้องเอ้ย ยังมาบ่ได้เบิดได้ลูกหลานนะ นี่นะ พูน พูนน่ะ ไปใช้หมู่มาชวนนะพูน
กินบ่อยต่อให้
ชวนแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว
มาได้หมู่ก็ได้เลยพี่น้อง มาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย โรงเรียนตอนแลง มาหลายคนอยู่
หากินบ่ หากินบ่ หมู่กินบ่ ใช่ค่ะ ฮ้อนเด้
เอ้ย เพิ่นฮ้อนเลย เพิ่นอยากนอนเลย
ไอ้อะ ไอ้
เฮ้ย เอ๊ะ ก้าวไกลเอ้ย ก้าวไกลว่ะ เอ้ย ไหน อยากลุกแล้ว เริ่มอยากลุกแล้วนะ เห็นหมู่หลาย เริ่มอยากลุกแล้ว <laughs> แน่ โดย เอ้ย ไปได้ลูก เอ้ย ไปเฮียนบ่ เอ้ย ไปเฮียนลูก เจ้าจะเฮียน เจ้าก็ใหญ่ไวเด้อ
นอนหวานอยู่คนเดียวอะ
พอท่านได้เขียนลูกเอ้ย ว่าไปหั่นแล้ว
อยากบอกเขียน
สำหรับมื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเปลวไทยลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ สบายดี